ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาชมในคลิปนี้นะครับ ผมฮาคนดอย Channel ครับ คลิปนี้ผมก็จะขอพูดถึงเรื่องการเป็นกรดไหลย้อนนะครับ ซึ่งผมได้ประสบด้วยตัวเองนะครับมาร่วม6ปีแล้วครับ ผมก็เลยอยากจะแชร์ประสบการณ์จริงของผมนะครับว่า เจ้าโรคตัวนี้มันเป็นยังไงนะครับแล้วก็ ส่งผลยังไงบ้างกับชีวิตของผมนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็จะขอพูดถึงต้นสายปลายเหตุก่อนเลยนะครับก่อนที่ผมจะมาเป็นกรดไหลย้อนนะครับ จุดเริ่มต้นของผมนะครับก็เกิดจากการที่ผม ทุ่มเทกับงานจนเกินไปนะครับ ปล่อยปละละเลยไม่กินข้าวให้เป็นเวลา ร่วม3ปีได้ครับ จนกระทั่งนะครับอยู่มาวันหนึ่ง ผมกำลัง เล่นโทรศัพท์อยู่แล้ว อยู่ดีๆก็เกิดอาการแบบแน่นหน้าอกแล้วก็หายใจไม่ออกนะครับ ประมาณว่า หายใจเท่าไหร่ก็ไม่เคยอิ่มนะครับ จนผมต้องออกไปนอกห้องนะครับแล้วก็ นอนราบไปกับพื้น พร้อมกับอาการหายใจเร็วนะครับ ความรู้สึกตอนนั้นนะครับก็เหมือนกับคนใกล้ตายครับเพราะว่า ผมหายใจไม่อิ่ม จนพี่ชายผมออกมาเห็นนะครับแล้วก็ได้นำผมไปส่งโรงพยาบาล เมื่อหมอได้ซักไซ้ถามอาการเรียบร้อยนะครับก็หมอก็ได้ วินิจฉัยว่าผมเป็นกรดไหลย้อนครับ ส่วนในใจผมนะครับมีอย่างเดียวเลยคือเฮ้ยมันใช่เหรอ กรดไหลย้อนมันจะเป็นถึงขนาดนี้เลยเหรอ หลังจากนั้นนะครับผมก็ได้ ยามารับประทานที่บ้าน ด้วยอาการที่ปกติดีนะครับก็หายใจปกติ แต่ว่ามีอยู่อย่างหนึ่งที่มันยังไม่หายนะครับก็คือ อาการเหมือนมีอะไรสักอย่างนะครับมาติดที่คออยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ ไม่ว่าจะกินจะนอน จะอะไรก็ช่างครับ อาการตรงนี้มันก็ยังไม่หายไปนะครับ จนผมคิดว่านะครับว่าผม เอ๊ะเป็น อะไรอะ เนื้องอกในคอหรือเปล่าอะไรทำนองนี้นะครับ ก็เลยกลับไปโรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็อธิบายให้หมอฟังว่าเอ้ยเรา เหมือนมีอะไรติดที่คออย่างเงี้ยหมอช่วยส่องดูให้หน่อยครับ หมอก็ส่องดูให้นะครับก็ไม่เจออะไร แล้วก็หมอก็ได้อธิบายว่ากรดไหลย้อนเนี่ย คือการที่กรดไหลย้อนขึ้นมาแล้ว มาจุกอยู่ที่คอนะครับ จนทำให้เราคิดไปเองว่ามันมีอะไรติดอยู่ที่คอของเรานะครับ เมื่อหมออธิบายจนเสร็จสรรพนะครับ ผมก็ได้แต่อ๋ออ๋ออย่างเดียวเลยครับ หลังจากวันนั้นเป็นต้นไปนะครับชีวิตของผมก็ ไม่เป็นเหมือนเดิมอีกต่อไปครับก็ทุกๆวันจะต้อง แน่นหน้าอกแน่นท้องเรอเปรี้ยว แล้วก็หายใจไม่สะดวกหายใจไม่อิ่ม ก็เป็นอยู่อย่างนี้ครับทุกวัน เพื่อนๆร้องเพลงหัวเราะมีความสุขนะครับ ส่วนผมเองเนี่ย นั่งเงียบครับ มัวแต่กังวลว่าเอ๊ะเราจะเป็นอะไรหรือเปล่าเราจะตายหรือเปล่า เล่าให้ใครฟังใครๆก็ว่าเอ้ยมัน จะขนาดนั้นเลยเหรอ หลายๆคนนะครับก็อาจจะคิดว่าการที่เราหายใจไม่อิ่ม หายใจเท่าไหร่ก็ไม่พอ เหมือนกับคนแบบใกล้จะตายนะครับ อาจจะคิดว่าเอ้ยแค่นี้คงสุดแล้วล่ะ แต่ของผมเนี่ยมีสุดกว่านั้นอีกนะครับ คือหลังจากที่ผมเป็นกรดไหลย้อนได้ประมาณครึ่งทางนะครับประมาณ3ปีแล้วเนี่ย ก็มีอยู่คืนหนึ่งนะครับ ระหว่างที่ผมได้หลับอยู่นะครับประมาณว่ากึ่งหลับกึ่งตื่นนะครับ แล้วจู่ๆนะครับร่างกายผมก็เกิด อาการหยุดหายใจแบบฉับพลันนะครับ ประมาณว่าตอนที่เราหลับอยู่แล้ว ปกติร่างกายเราก็ต้องหายใจอยู่เรื่อยๆใช่ไหมครับ แล้วอยู่ๆมันก็ หยุดหายใจไปแบบอัตโนมัติเองเลยนะครับ ด้วยความที่ตัวเราเองนะครับไม่รู้ว่าร่างกายของเราได้หยุดการหายใจไปแล้วนะครับ จู่ๆผมก็ลุกพรวดขึ้นมาจากเตียงนะครับแล้วก็ไปยืนอยู่ที่ปลายเตียงเนาะแล้วก็ ยืนงงนะครับว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยตอนนี้ เราลุกขึ้นมาได้ยังไงนะอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ใจนะครับใจเต้นแบบรัวมากรัวจนแบบ น่ากลัวนะครับเหมือนกับ เกือบจะไปแล้วอะเกือบจะตายแล้วอะไรทำนองนี้นะครับ หลังจากที่ตื่นแล้วนะครับผมก็นอนไม่หลับเลยครับ ก็กลัวการหลับเลยอะเหมือนกับว่า ถ้าเรานอนแล้วเราจะตายหรือเปล่านะเราจะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่า ต้องระแวงต้องแบบ โอ้หลายอย่างนะครับเครียดเครียดมากกินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับ ก็ทำให้น้ำหนักผมนะครับลด ประมาณสัก5โลได้นะครับ ผอมเลยอะกินข้าวไม่ได้ แล้วก็หลังจากนั้นเป็นต้นไปนะครับชีวิตของผมก็ เกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นครั้งที่2ครับ ก็คือมีอาการตรงเนี้ยร่วมอยู่ด้วย ระหว่างที่เรานอนหลับนะครับ แต่ว่าเราก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่เราสามารถจับจุดได้ว่าเอ๊ะเรากำลังจะเป็นอีกแล้วนะกำลังจะ เป็นเหมือนเดิมอีกแล้วนะอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือตอนที่เรากำลังนอนอยู่นะครับ ร่างกายก็จะคล้ายๆเหมือนกับ เหมือนผีอำนะครับถ้าหลายๆคนแบบเคยโดนผีอำก็น่าจะรู้ดีนะครับ ประมาณว่าเรานอนอยู่เนี่ยแล้วก็ เหมือน แข้งขาเราเริ่มชานะชาขึ้นมาแล้วก็ แต่ตรงนี้นะครับมันจะทำให้เรารู้ว่าเอ๊ะเราจะเป็นอีกแล้วนะเราต้องตื่นแล้วอะไรทำนองนี้นะครับ ก็จะทำให้อย่างผมเนี่ยผมก็ตื่นเลยครับพอรู้ว่าเริ่มชาเริ่มอะไรขึ้นมาเนี่ย ผมก็จะตื่นลืมตานะครับ เมื่อผมลืมตาแล้วเนี่ยมันก็จะหายเป็นปกติครับ แต่หลังจากที่เราหลับตาอีกเนี่ย มันก็เหมือนจะกลับมาอีก แต่ด้วยเนื่องจากที่เราจะต้องนอนทุกคืนอยู่แล้วนะครับผมก็เลยมีวิธีแก้ของผมเองก็คือระหว่างที่ผมนอนอยู่เนี่ย ผมก็จะใช้ปลายเท้านะครับ กระดิกกระดิกเป็นจังหวะเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนกับว่า เราจะทำยังไงก็ได้ครับให้เราแบบรู้ตัวว่า เนี่ยเรายังไม่นอนนะอย่างเงี้ย เมื่อเราทำไปได้สักพักสักพักนะครับ ร่างกายของเราก็เหมือนกับว่าความที่เราง่วงนอนเนาะมันก็แบบ แต่เราไม่นอนอ่ะมันก็เลยแบบอ่อนเพลียนะครับจนทำให้เราหลับไปตอนไหนเราก็เลยไม่รู้เรื่องเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือวิธีแก้ของผมนะครับ แล้วมีอีกอาการหนึ่งนะครับก็คือคล้ายๆกันนะครับแต่ว่า จะเป็นอาการแบบตกใจง่าย อะไรนิดอะไรหน่อยก็ตกใจไปหมดนะครับ ตกใจแม้กระทั่งเสียงฝีเท้าที่มีคนเหยียบบนพื้นนะครับ ไม่ใช่แค่ตกใจแค่ครั้งเดียวนะครับก็คือ ตกใจทุกครั้งที่มีคนเหยียบ ในทุกๆก้าวนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่เป็น อย่างผมนะครับก็คือเข้าขั้นแบบ หนักแล้วล่ะ ผมเชื่อว่าก็ต้องเป็นเหมือนกันนะครับ ส่วนที่ร่างกายได้หยุดหายใจนะครับ ผมก็ได้ไปหาข้อมูลดูแล้วนะครับ ซึ่งไปหาจาก พันทิปครับ ซึ่งก็มีคนเป็นเหมือนผมเหมือนกันครับแล้วก็ไปถามหมอในพันทิปนะครับแล้วก็ หมอก็ได้ให้คำตอบมาว่ามันเป็นอาการไหลตายนะครับ ซึ่งผมได้อ่านดูแล้วแบบโห ตกใจเลยครับว่า โอ้โหไหลตายเลยเหรอเนี่ย หมอได้อธิบายอย่างนี้นะครับว่าการไหลตายเนี่ยก็คือการที่ ร่างกายของเรานะครับ หยุดหายใจ ไปแบบที่เราไม่รู้ตัวนะครับซึ่งมันก็เป็นอาการเดียวกันเนาะ หมอก็ได้ บอกมาอย่างนี้นะครับว่าถ้าเกิดเรา สะดุ้งตื่นทันนะครับเราก็รอด แต่ถ้าเกิดว่า เราสะดุ้งตื่นตอนที่ร่างกายเราหยุดหายใจแล้วเราสะดุ้งตื่นไม่ทันเนี่ย ก็คือตายครับ ประมาณว่าไหลตายครับหมอบอกอย่างนี้นะครับ สำหรับใครนะครับที่คิดว่าสิ่งที่ผมเล่าแล้วมันดูแบบ เวอร์เกินจริงนะครับ ผมบอกได้คำเดียวว่าไม่เป็นไม่รู้ครับ คนที่เป็นเท่านั้นนะครับถึงจะรู้ว่า มันจริงนะ มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ผมอยากจะบอกก็คือ ผมเคยร้องไห้ครับ เพราะว่า มันเกิดอาการแบบเหมือนแบบยังไงอะ พอเราเป็นแล้วเราแบบรู้สึกว่า เราคงจะไม่รอดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จึงทำให้ผมแบบ จิตตกนะ ร้องไห้แบบฟูมฟายเลยคือ เหมือนคนสิ้นหวังนะครับยังไงเราก็ตายอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นนะผมคิดอย่างนั้นเลยล่ะ ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่เป็นหนักเข้าหนักเข้าเนี่ย ก็มีร้องแหละ สำหรับใครที่เคยร้องนะครับก็ คอมเมนต์มาให้ รู้เลยนะครับว่า เคยเป็นยังไงกันบ้างนะครับเคยร้องกันหรือเปล่า เผื่อจะได้มีเพื่อนนะครับ ก็เอาละครับตอนนี้ผมก็ได้บรรยายมาร่วม9นาทีกว่าแล้วนะครับก็ ขออยู่ในช่วงท้ายคลิปเลยแล้วกันนะครับ ผมก็อยากจะสรุปนะครับว่า สิ่งที่ผมเป็นเนี่ยมันมีอาการยังไงบ้างนะครับ อาการที่ผมเป็นนะครับก็จะมี แน่นท้องแน่นหน้าอก เรอเปรี้ยวเรอไม่ออก หายใจไม่อิ่มหายใจไม่สุด ตกใจง่ายแล้วก็อาการหยุดหายใจเองนะครับ ส่วนสำหรับวิธีการรักษานะครับก็ คงจะต้องเป็นอย่างที่หมอบอกนะครับก็คือ การ งดอาหารเผ็ดนะครับอาหารเปรี้ยวอาหารมัน กินแล้วห้ามพิงห้ามนอนหลัง3ชั่วโมง ส่วนสุดท้ายนะครับก็คือการ หมั่นออกกำลังกายครับแล้วก็ กินข้าวให้ตรงเวลาครับ เอาละครับท้ายคลิปผมก็อยากจะขอให้กำลังใจสำหรับทุกท่านนะครับที่ เป็นกรดไหลย้อนอยู่ในตอนนี้นะครับ ก็ไม่ต้องกังวลนะครับไม่ต้องห่วง ว่าท่านเป็นอยู่คนเดียวนะครับคืออย่างน้อยละก็มีผม1คนนะครับ ที่เป็นอยู่ร่วมกับท่านนะครับแล้วก็จะคอยให้กำลังใจสำหรับทุกท่านเลยนะครับที่ เป็นอยู่ในตอนนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดนะครับก็คือ มาจากประสบการณ์จริงโดยตรงจากผมเองนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านเลยนะครับเราจะสู้ไปด้วยกันครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ